ตรงนี้ฮะ200 ไร่ เขาบอกว่า200 ไร่แล้วก็ขายด้วย ส่วนตรงศาลานั้นคือของพี่โจ๊ก ขึ้นไปข้างบนนี่คือของมังกี้ฮะปลูก ผักขายมังกี้ แล้วส่วนที่นี่ฮะตรงนี้ฮะตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปครับ เป็นของเรา ที่เราคิดจะซื้อ แต่ว่ามันมีด้อยคือมันจะ มีเนินเอียงลงไปข้างล่าง เป็นสวนอยู่ยังไม่รู้ว่าระดับไหน ตรงนี้เป็นสันเขื่อน ยาวไปถึงทางออก นะครับ เย็นนะร่มรื่น อยากได้ตรงฝั่งนู้นมากกว่า ตรงเนี้ย